สวัสดีค่ะ เจอกับพี่กีต้าร์อีกแล้วนะคะ แฮชแท็กว่าฉันเป็นซึมเศร้านะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้ทางเพจของ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube Channel ฉันเป็นซึมเศร้านะคะ ก็ช่องนี้อยากจะทำขึ้นมาเพื่อก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การเป็นซึมเศร้า ตั้งแต่ก่อนเป็นจนถึงปัจจุบันว่าเรามาเป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงเนาะ แต่วันนี้จะพูดถึงเจ็ด เจ็ดหัวข้อนะคะ ที่สังเกตตัวเองได้ว่าตัวเองเป็น หรือเช็คตัวเองได้ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมีอาการเหล่านี้หรือไม่นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยสำหรับพี่กีต้าร์คือผลกระทบที่เกิดจากซึมเศร้าอะนะคะ ผลกระทบต่ออารมณ์ค่ะ เรามันจะเห็นได้ชัดมากเลยว่าเมื่อเราเริ่มป่วยเป็นซึมเศร้าเนี่ยค่ะ มันจะมีผลกระทบต่ออารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จากที่เราเคยเป็นคนที่แข็งแรง แข็งแรงทางความรู้สึกหรืออารมณ์ใช่ไหมคะ หรือแม้แต่การที่เราเป็นคนที่สดใสร่าเริงสิ่งเหล่านี้จะลดลงกลายเป็นซึมหงอยเหงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องไห้ได้ง่ายขึ้น กระทบกระเทือนจิตใจได้บ่อยขึ้น แล้วก็รู้สึกอ่อนไหวง่ายอ่ะ ถ้าเกิดแบบมีอะไรนิดหน่อยมาพูด แล้วเรารู้สึกทำให้เรารู้สึกแย่ เราก็ปล่อยออกมาเลยอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งเนาะ แล้วเขาเรียกว่าไง อารมณ์ของเรากลายเป็นสีเทาเลยอะ ที่แบบว่ามีคนเคยพูดว่าถ้าเราอกหักแล้ว โลกทั้งใบก็จะกลายเป็นสีเทา คนอาการซึมเศร้าก็จะประมาณนี้นะคะ มองอะไรก็ไม่สนุก เขาเต้นกันเขาเฮฮาปาร์ตี้ เราก็ไม่ได้สนุกกับเขาด้วยนะคะ ค่ะ ข้อที่สองที่มีผลกระทบจากการเป็นซึมเศร้านะคะ ก็คือด้านความคิดค่ะ ความคิดกับอารมณ์นี่ต่างกันนะคะ ความคิดก็คือด้านที่เราใช้สมองในการประมวลใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นของพี่อะที่จะรู้สึกชัดเจนเลยคือเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราคิดว่าเราคุณค่าเราหายไปนะคะ คุณค่าในตัวตนเราลดลงไป เรารู้สึกว่าเราเป็นภาระของคนในครอบครัวของคนอื่นมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วทำได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือบางคนเนี่ยนะคะ ถ้าป่วยมากๆหรือแบบไม่รู้ตัวแล้วก็ปล่อยเรื้อรังใช่ไหม บางคนก็จะเป็นแบบเอ่อถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายหรือหาช่องทางในการทำร้ายตัวเองบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือบางคนเนี่ยเอ่อถึงขั้นสูญเสียความมั่นใจในตัวเองนะคะ อย่างพี่กีต้าร์ก็มีช่วงหนึ่งเพราะว่าด้วยตั้งแต่พอเริ่มมาเป็นโรคนี้ แล้วก่อนหน้านั้นด้วยก็คือเราก็เป็นโรคเครียดอะเป็นโรคสะสมความเครียดกังวลมาระยะหนึ่งแล้วก่อนจะเข้าสู่โรคนี้เนาะ มันจะมาหมดเลยนะคะ ถ้ามันมา แล้วเราก็น้ำหนักตัวเราเพิ่มเยอะมาก กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองจากคนที่เคยผอมมาก สูงหนึ่งร้ ร้อยหกสิบห้า น้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้าสิบ อะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าผอม ผอมและอยู่ในระดับดีสี่น้ำหนัก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสาม อะไรเงี้ยเนาะ โอ้ แต่คือพอแบบ พอเราเป็นโรคนี้ปุ๊บ แล้วก็เราอยู่กับภาวะสภาพจิตใจแบบนั้นมาปุ๊บ เราไม่ดูแลตัวเองเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นคนทานอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าที่มันอ้วนเพราะว่าหนึ่งคือฮอร์โมนของร่างกายด้วยความเครียดเนาะ มันมีส่วนมากนะคะสำหรับบางคนเนาะ แล้วก็สองคือเราไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็รวมกันหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือทำให้เรารู้สึกมองตัวเองแล้วไม่มั่นใจในตัวเอง พอมีใครมาทักว่าอ้วนก็โอ้โหรู้สึกแย่ เอ่อ แล้วก็แบบมานั่งส่องกระจกตัวเองว่าฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็เอารูปเก่าเอารูปใหม่มาเทียบอยู่นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็มันคือผลกระทบทางความคิดเนาะที่รู้สึกได้เลยนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สามค่ะ หัวข้อที่สามคือสมาธิเรานะคะ ก็คือโรคซึมเศร้ามันจะกระทบต่อสมาธิของเราด้วยเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าสมาธิเราเราโฟกัสกับอะไรได้น้อยลง คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะรู้สึกว่าเวลาครูสอนหรือเวลาครูพูดหรืออธิบายแล้วเราก็จะฟังหรือเราจะเก็บข้อมูลได้น้อยลง ส่วนคนที่อยู่ในวัยทำงานเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเราจดจ่อกับงานหรือความรับผิดชอบที่เราได้รับเนี่ยได้ไม่ดีนะคะ มันมันเหมือนไปไม่สุดทางอะแล้วก็ที่สำคัญคือ พอเราได้รับงานเนี่ยเราจะเกิดความวิตกกังวลเยอะมาก เราจะกลัวว่าเราทำได้ดีแค่ไหน ทำได้ดีไหม เอ่อ เป็นที่แบบเป็นอย่างเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหม แล้วเราจะโดนคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ในผลงานของเรายังไง เราแคร์ไปหมดเลย แล้วก็เครียดเนาะ มันก็ยิ่งส่งผลต่อสมาธิของเรานะคะ ข้อที่สี่คือคิดว่าหลายๆคนคงจะสังเกตได้เนาะ ก็คือผลกระทบที่ส่งผลต่อร่างกาย อย่างแรกเลยนะคะ คนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยสังเกตง่ายๆเลย กลางคืนอ่ะคุณจะนอนไม่หลับ นอนหลับบ้าง ตื่นบ้าง หลับไม่สนิทกระสับกระส่ายนะคะ แล้วก็นอนดิ้นนะ เห็นรู้สึกเลย แล้วก็เหมือนเราหลับอยู่ แต่ก็เหมือนเราฝันอยู่อะไรเงี้ย เหมือนมันแยกแยะไม่ออกเลยนะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย นี่คืออาการนะคะ แล้วก็ตื่นมาก็ไม่สดชื่นนะคะ บางคนมีน้ำหนักลด ลดแบบเยอะเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ากินอะไรไม่อร่อยเนาะ กินอะไรไม่อร่อยไม่ enjoy อะไรเงี้ย แต่บางคนก็น้ำหนักเพิ่ม เพิ่มแบบเท่าตัวเยอะๆเลย อย่างพี่กีต้าร์เนี่ยน้ำหนักเพิ่ม เพิ่มเพราะหนึ่งไม่ออกกำลังกาย สองคือเวลาเครียดแล้วชอบกินของ เอ่อ ชอบกินช็อกโกแลตมาก ไม่ได้ชอบของหวานทุกชนิด แต่คือ request เลยว่าต้องเป็นช็อกโกแลตอย่างเงี้ย คือซื้อตุนเป็นถุงแล้วแช่ตู้เย็นแล้วอย่างน้อยคือแบบต้องกินวัน วันหนึ่งชิ้นสองชิ้น วันไหนเครียดมากอาจจะสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยอ้วนบวกกับเราไม่ออกกำลังกายเพราะไม่อยากไปเจอผู้คน การที่เราไปเจอผู้คนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากสำหรับเรา มันทำให้เรารู้สึกกังวล รู้สึกว่าต้องพูดอะไร ต้องคุยอะไรกับเขา รู้สึกว่าเราไม่อยากเจอใคร เราอยากอยู่ในที่ของเราอะไรเงี้ย นี่คือเรื่องร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็ บางคนก็จะหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนเงี้ยนะคะอันนี้สามารถสังเกตได้ว่าเอ๊ะ เมื่อก่อนฉันไม่เคยเป็นคนแบบนี้นะแล้วทำไมช่วงนี้รู้สึกว่ามันเป็นเป็นแบบนี้มันขึ้นขึ้นลงลงบ่อยสวิงบ่อย เราก็สามารถเช็คได้ แต่ถ้าอย่าเพิ่งวิตกไปนะคะ ถ้าบางคนที่รู้สึกเป็นแค่ชั่วระยะหนึ่ง เหมือนกับว่าบางทีคุณเจอปัญหาหนักๆในช่วงนี้แล้วคุณแบบอารมณ์หงุดหงิดคุณแบบอะไรเงี้ย และยิ่งผู้หญิงก็จะมีช่วงหนึ่งคือช่วงก่อนรอบเดือนหรือช่วงที่เป็นรอบเดือนเราก็จะอารมณ์สวิงใช่ไหมคะ ก็อย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าทุกคนเป็นซึมเศร้านะ ก็ไม่อยากให้เป็นกันนะคะเอ่อห้านะ ความสัมพันธ์กับ คนรอบข้างเราอะแย่ลงนะคะ เป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนในครอบครัวของเราหรือคนรัก เราเคยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี เคยกินข้าวด้วยกัน เคยออกไปข้างนอกด้วยกัน เคยคุยได้ทุกเรื่อง เคยแบบ นั่งเฮฮาหัวเราะด้วยกันในครอบครัวเงี้ย แต่พอเป็นโรคซึมเศร้าคุณรู้ไหม เรากลับรู้สึกว่าห้องสี่เหลี่ยมหรือว่าห้องนอนของเราอะ เป็น safe zone ของเราเป็นที่ปลอดภัยที่สุด เป็นที่ที่ไม่อยากให้ใครเข้า และเป็นที่ที่เราก็ไม่อยากออกไปเจอใคร เราอยู่เก็บตัวอยู่ในของเราแบบนี้ได้ทั้งวัน อันนี้คือ มันมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ เราก็จะคุยกับคนในบ้านน้อยลง ถามไถ่กันน้อยลง หัวเราะยิ้มให้กันน้อยลงนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่ตามมาคือ คนรอบข้างก็จะเกิดคำถามว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็เกิดเป็นปัญหาต่อมาว่า แล้วจะต้องทำยังไง ในเมื่อเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วต่างคนต่างไม่รู้อะค่ะ ปัญหาที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งของคนในครอบครัวหรือการที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นหรือปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนหรือเอ่อเขาเรียกว่าไง คนในครอบครัวอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้นะคะว่า หนึ่ง ตัวเองต้องรู้ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า สอง คนที่อยู่รอบข้างเราหรือคนที่เราอยากจะให้เขารู้จริงๆ ควรจะให้รู้ เพื่อที่เขาเองจะได้ช่วยเข้าใจเรา ได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ปัญหาแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของโดยเฉพาะความสัมพันธ์ในครอบครัวเนาะที่พี่กีต้าร์อยากเน้นคือถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นซึมเศร้า แต่คุณจะใช้การเป็นซึมเศร้าไปกดทับคนอื่นไม่ได้ คุณจะใช้การเป็นซึมเศร้าในการต่อรอง แล้วก็ ให้ทุกคนเหมือนกับคือ service คุณไม่ได้อะอืมถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแต่คุณก็เป็นเป็นอย่างมีสติ คืออยากจะบอกว่าคนเป็นซึมเศร้าไม่ได้บ้านะ คุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาอะไรขนาดนั้น คุณแค่กำลังป่วยเป็นโรคหนึ่งเท่านั้นเองในบรรดาร้อยแปดพันโรคที่บนโลกนี้มีนะคะ ที่หกคือผลกระทบต่องานนะคะ หรือว่าต่อความรับผิดชอบเนาะพี่กีต้าร์ขอพูดแบบนี้ เพราะว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ ส่วนมากเลยนะ ก็จะมีบางคนแบบว่า หนึ่งก็คือมาจากสุขภาพเราไม่แข็งแรงใช่ไหมเพราะเรานอนไม่อิ่มเราง่วงเหงาเราซึมเราอะไรอย่างเงี้ยสองก็คือ มันก็สมาธิเราแย่ลงด้วยทำให้การงานหรือว่าความรับผิดชอบที่เราได้รับเนี่ยเราปฏิบัติตรงนั้นรับผิดชอบตรงนั้นได้ไม่ดีไม่ร้อย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราเคยทำได้ในอดีตอะไรเงี้ยคนที่เรียนหนังสือก็พอเป็นโรคนี้ก็ความจำเราแย่ลงด้วยนะคะไม่ได้บอกว่าเสื่อมแต่หมายถึงว่าเราจำได้สั้นลงอ่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือโรคจิตนะคะเขาเขาพูดแบบนี้นะต้องพูดแบบนี้นะเพราะว่าที่พี่หาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ป่วย เป็นโรคซึมเศร้ามาระยะเรื้อรังแล้วก็เป็นนานเนี่ยแต่แต่พี่กีต้าร์ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะก็ต้องแจ้งทุกคนว่าเรารู้ตัวก่อนแล้วก็เหมือนกับเยียวยาแล้วก็พยายามบำบัดตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะก็คนที่เป็นถึงขั้นนี้จะมีอาการหูแว่วแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงคนพูดถึงเราอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีการคิดลบตลอดเวลาบางคนเนี่ยถึงขั้นเอ่อถึงขั้นหลอนนะคะว่าแบบมีคนจะเข้ามาทำร้ายเรามีคนแบบ พูดถึงเราไม่ดีแล้วก็มีคนแบบกำลังพยายามจะมาฆ่าเราหรืออะไรเงี้ยบางคนถึงขั้นหลอนแบบนั้นแต่เอาจริงๆคือต่อให้เป็นทั้งเจ็ดขั้นเจ็ดข้อเนี้ยนะคะคุณก็หายได้เหมือนที่พี่กีต้าร์บอกใน อี พี ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าว่าถ้าคุณรู้ตัว คุณก็ควร ไปพบหมอไปพบแพทย์แล้วก็ปรึกษาคุณหมอนะคะให้ให้การแพทย์เขาช่วยเยียวยาเราหนึ่งด้านและสิ่งที่สำคัญคือคุณก็ต้องเยียวยาตัวเองที่สำคัญคนรอบข้างคนที่เราให้ความรักให้ความ เอาใส่ใจเนี่ยก็ต้องใส่ใจเราด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ใจเราได้ก็ต่อเมื่อ เราให้เขารับรู้เรื่องของเราด้วยนะคะแต่ระวังอย่าใช้โรคซึมเศร้าในการเป็นต้นทุนให้ตัวเอง ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีหรือว่าให้คนอื่น ทำตามทุกอย่างที่เราต้องการแบบนี้ไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องฝึกควบคุมตัวเองด้วยนะเราอย่าปล่อยทุกอย่างให้ไปตามอารมณ์ของเราเพราะว่าผลเสียมันจะออกมามากกว่าผลดีนั่นเองค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเอ่อ เขาเรียกว่าไงมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นไวๆแล้วก็เป็นกำลังใจสู้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ